เอาดิครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> หายไปไหนนะครับ ก็คือ หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะครับ นะครับก็วันนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ Roblox กันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map อะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็มีคนแบบทำไมมึงไม่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านคลิปวะนะครับก็ตอนแรกทำไม่เป็นนะครับ ตอนนี้คือทำไปแล้วนะครับ นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเสกรถกันเลยดีกว่านะครับ map นี้ก็จะเป็นแนวแบบว่า อันนี้ครับผมแบบพุ่งชนนะครับ เกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้เริ่มแรกเราจะรถอะไรดีวะทุกคน รถกระบะไปทุกคนไหนว่ากระบะซิ่งเนี่ยนี่ไง กระบะคุณปู่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะเริ่มต้นด้วยรถกระบะโง่ๆก่อนเลยนะครับ ไป หุ้ยมีรถไฟด้วยครับน้องๆอุ้ยอย่างเอา ดูดิตะกี้มีรถไฟด้วยอ่ะโคตรโหดโคตรโหด มา รถไฟ VS รถนี่นะครับผมทุกคนเฮ้ยมาแล้วเอ้ย <laughs> ดูดิ ฝากระโปรงหน้าเปิดเลยครับเอาตรงนี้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 โอ้โหดูดิ อย่างโหดครับมาดูว่ารถไฟ VS อันนี้ครับทุกคน โอ้โหไม่โดนเราครับเดี๋ยวน่าจะตรงนี้แหละตรงนี้แหละ มันดันรถกู แป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะ นี่แหละแล้วมึงจะมากระทืบรถกูทำไมเนี่ยฮัลโหล โอ้โห ไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ไง โอ้โหรถไฟปิวไปแล้วครับ กูยังโหด เนี่ยครับมาดูว่าไอ้นี่มันจะเอารถกอล์ฟ รถตีกอล์ฟนะครับมาให้รถชนไฟแล้วให้รถไฟชน โอ้โห เละเป็นโจ๊กครับน้องๆ นี่คือรถเวียดรถไฟนะครับ <laughs> ยังโหด เอารถอะไรดีวะทุกคน เดี๋ยวต้องแบบมีรถหรูนะไอ้รถมีเลย นี่แหละคันนี้แหละโคตรแจ่ม <laughs> ดูนะว่ารถบัสเวียดรถไฟนี่มันจะอะไรจะเกิดก่อนกัน เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย นี่ผมรอรถเมล์ผมครับไม่รู้ว่ามันจะติด หรือเปล่านะครับผม เฮ้ยดูดิโอ้โหแม่งมันชน โอ้โหเอ้ยมาขัดขวาง ตอนนี้คนแม่งเยอะจัดนะครับผมแม่งรถไฟแม่งไม่ชนผมเลยฮะเฮ้ยมีเทสลาครับทุกคน ไม่รู้ว่าเทสลานี่มันจะชนเละเปล่าโอ้โห ปิวครับผมปิวแล้วผมก็เป็นคนขับรถได้ไงไม่รู้ฮะ โอ้โห โอเค อันนี้รีบฝั่งไหนฝั่งนี้ไม่โดนครับ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่น map อื่นกันบ้างดีกว่านะครับผม อันนี้ map อะไรตกภูเขาอุ้ย มาดิ อันนี้เราก็อยู่บนภูเขานะครับ map แม่งไม่โหลดเฉยเลย เอ้ย map นี้มันเป็นแบบนี้วะทุกคนหรือ map มันไม่โหลดวะเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันก็โหลดแล้วน้อง <laughs> map อะไรของเขาวะ ไหนขับไปดิเราจะลองดูว่า map นี้มันคืออะไรอะนะ map เราโหลดยังไม่เสร็จใช่ไหมวะดูดิคืออะไรกันวะ map เนี้ย พังเหรอ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาทดสอบสมรรถนะช่วงล่างกันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาเป็นรถหรูเลยแล้วกันในดีกว่านะปอร์เช่จัดไป อุ้ยปอร์เช่ยังสวย โอเคฮะเดี๋ยวเรานี่มาทดสอบ ช่วงล่างดีกว่านะ ทำไมรถมันช้าจังวะ มาแล้วมาแล้วโอ้โห ไม่ฮะ มา เดี๋ยวเราทดสอบช่วงล่างกันนะผม อุ้ยอุ้ย ผ่านปะวะ มีอะไรพังปะไม่มีอะไรพังเลยครับผม เมื่อคืนอะไรวะน่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองขึ้นในตรงนี้ดูนะเมื่อคืนอะไรวะ ขึ้นได้จริงดิ รถเราแม่งยังต่ำนะครับจะขึ้นได้จริงเหรอ โอ้ขึ้นไม่ได้ครับน้องๆรถต่ำจัด มา เราขึ้นเขาก็ได้วะทุกคนเราเหินแม่งบนเขาเลยแล้วกันนะฮะ เอ้ย โอ้โหประตูเละไปข้างหนึ่งครับ เอารถคว่ำ <laughs> รถคว่ำไปแล้วนะครับโอเคเรารถเทสลาดีกว่าทุกคนมา นี่ครับวันนี้เป็นรถเทสลารถไฟฟ้า รถแห่งอนาคตนะครับ รถแม่งแดงยังวะ โอ้ยตำรวจมาตำรวจมา บัฟมาเทสลา วิ่งเหินไปแล้ว ชนแม่งเลยครับโอ้ความทุกคัน เฮ้ย มันเด้งรถได้ไงอ่ะโคตรโหด มาผมจะลองปิ้นตีเลงกาดูนะ ไปเทสลาสู้เขาโอ้โหเทสลาเดี๋ยวแป๊บนึงครับกำลังรถไม่พอขอถอยหลังก่อนแล้วกัน เอ้ยโอ้โหไม่ได้ครับ แรงไม่พอครับเราต้องไกลกว่านี้ เทสลา เนี่ยครับทดสอบช่วงล่างครับโอ้โหผ่านฉลุย นี่แหละ ความครับ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยวะโอ้โหทุกคนเปลี่ยน map ดีกว่าทุกคนรู้สึกว่า map มันเล็กไปนะ เดี๋ยวเราหา map อื่นเลยกันนะครับ ครับเราเปิดไฟไซเรนนะครับโอ้ยไป เฮ้ย รถเมล์โอ้โหรถเมล์ชนคว่ำเลยครับ เอ้ย เฮ้ยอันนี้ไม่เป็นไรเลยเหรอชนอย่างแรงอ่ะรถแม่งโหดจัดดูดิ ไม่เป็นรอยเลยครับ เนี่ยทุกคนเราจะชนครับ โอ้โหไป ผมว่า map อันนี้ มันสุดแล้วนะทุกคน map รถไฟนะครับผมว่าแม่งมันสุดละ มีคนเยอะจัด นี่ครับวันนี้อยู่กับ map รถไฟไม่เช่นเคยนะทุกคนโหคนแม่งเยอะจังวะโอเค รู้ว่ารถอะไร VS รถไฟนะครับรถไฟ มา คนว่างแล้วนี่ก็คือตาเรา มารถอะไรดีครับทุกคน มารถนี่เลยแล้วกัน ดูนะครับ ดูครับโอ้โห ดูดิข้างนี้ไปเลยนะครับผมวันนี้แบบสมจริงจัด มารถเมล์ครับผมโหแล้วมึงเอารถแท็กซี่ไปขวางทำไมวะน่ะ เรียบร้อยไหมครับ โดนแท็กซี่ขวางไป มาดูกันนะครับเอาฟังไหนวะนี่ โอ้โห ดูดิรถเมล์ปิวอ่ะโคตรแรง โหแรงจัด มาครับเทสลาครับผม มาขวางลำเลยอ่ะ เป็นไรป่ะเฮ้ยเทสลาไม่เป็นไรเลยเหรอ เทสลายังถึกเนี่ยครับ เทสลาโหดจัด เอ้ย วันนี้หน้ายับไปแล้วนะทุกคนโอเคครับผมทุกคนก็ประมาณเท่านี้ครับใครที่อยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปให้นะทุกคน โอเคครับก็อุ้ยไปบ๊ายบายครับผม see you again next time นะครับ จุ๊บจุ๊บ